สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนุ่มออสซี่แจ้งจับแท็กซี่อารมณ์ร้อนตบบ้องหูจนล้มหัวฟาดพื้นที่สุวรรณภูมินะครับ เหตุเกิดช่วงกลางดึกวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ห้าแปด นะครับ ตำรวจท่องเที่ยวท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้พาตัวนายจอห์น ลูคัสนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลีย ที่ได้ได้รับบาดเจ็บมาลงบันทึกประจำวันนะครับแจ้งความดำเนินคดีนายคำพันธ์สิริอายุ สามสิบสอง ปี คนขับรถแท็กซี่ทะเบียน ททหารสศแปดหนึ่งสี่เก้า กทมที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายนี้ บริเวณจอด ลานจอด ส่งผู้โดยสาร รถแท็กซี่สาธารณะชั้น สี่ อาคารผู้โดยสารขาออกประตู สาม ท่าอากาศสุวรรณภูมินะครับ จากการสอบถามนักท่องเที่ยวรายนี้ยังอยู่ในอาการมึนงงครับให้การว่าได้นั่งรถแท็กซี่เพื่อมาขึ้นเครื่องเดินทางกลับไปร่วมงานศพคุณย่าที่ประเทศออสเตรเลียแต่หลังลงจากรถ ไม่แน่ใจว่าลืมของไว้ในในรถหรือไม่จึงเดินย้อนกลับไปที่รถเพื่อจะเปิดประตูดูแต่เข้าใจผิดว่ารถแท็กซี่ คู่กรณีเป็นคันเดียวกับที่ตนนั่งมา จึงเรียกให้จอดแต่รถคู่กรณีไม่ยอมหยุดจึงทุบฝากระโปรงรถไปหนึ่งครั้งคนขับจึงได้เดินลงมาจากรถแล้วใช้มือตบ เข้ากกหูอย่างแรงจนล้มลง ทั้งล้มทั้งยืนครับศีรษะฟาดพื้นได้รับบาดเจ็บและเดินทางกลับไปร่วมงานศพคุณย่าไม่ทัน ตามที่ได้นัดหมายไว้กับมารดานะครับ นายคำพันธ์คนขับรถแท็กซี่ยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงส่วนสาเหตุมาจากความโมโหที่นักท่องเที่ยวรายนี้ทุบฝากระโปรงรถด้านหลัง และพยายามจะเปิดประตูรถด้านหลังเข้ามา ตนเห็นว่าภรรยาที่นั่งมาด้วยจะไม่ปลอดภัยจึงลงมาใช้มือตบเข้ากกหูหนึ่งครั้งอย่างแรงจนล้มลงครับ เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บพร้อมประสานตำรวจท่องเที่ยวนำตัวนักท่องเที่ยวส่งโรงพยาบาล ซึ่งหากพบว่าต้องพักรักษาตัวเกิน สิบห้า วันถือว่าเข้าข่ายบาดเจ็บสาหัส ก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อคนขับรถรายนี้อีกครั้งนะครับทั้งนี้จากการตรวจสอบประวัติพบว่าคนขับแท็กซี่รายนี้มีประวัติ ถูกร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วหลายครั้งเรื่องขับรถประมาทหวาดเสียวซึ่งก็จะต้องประสานฝ่ายขนส่งดำเนินการต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะครับ นี่นะครับชาวต่างชาติที่ โดน หนุ่มแท็กซี่ทำร้ายนะครับ